ขอยินดีต้อนรับเข้าสู่ Siam Channel ช่องนี้มีแต่เพื่อน กรุณาดูคลิปให้จบนะครับ สามารถส่งภาพประเมินราคาได้ที่ Line ID สยาม FC 555 @801 AXIIR ถ้าพร้อมแล้วเราไปชมข้อมูลกันได้เลยครับ สวัสดีครับเพื่อนๆนักสะสมครับ คลิปนี้นะครับผมจะพาทุกคนมาดูเหรียญนะครับ ที่ทางบ้านนะครับ FC จากภาคเหนือเนี่ยจากจังหวัดลำปางนะครับ ได้ส่งมาขายให้ผมนะครับ บอกว่าเก็บไว้นะครับเนิ่นนานมาก เก็บไว้หลายปีมากๆเลยนะครับ เก็บแบบไม่รู้ว่ามีราคาหรือไม่มีราคาเลยนะครับนะฮะเก็บกันมาอย่างยาวนานเลยนะครับ ผมต้องบอกว่าผมเสียดายจริงๆนะฮะที่เหรียญที่พี่เขาเก็บเนี่ยนะครับเป็นเหรียญ25 สตางค์ครับทุกคนครับ ถ้าเกิดว่าเป็นเหรียญ50 สตางค์นี่นะฮะถ้าเกิดเป็นรุ่น 50 สตางค์เนี่ยนะครับอาจจะได้เงินสูงถึง 500,000 บาทจากเราเลยนะครับในส่วนของเหรียญนะฮะ25 สตางค์พศ ที่ผมจะบอกดังต่อไปนี้นะครับ แต่เผอิญว่านะครับเป็นเหรียญ25 สตางค์ถ้าเป็น 50 สตางค์แบบนี้นะครับ ปีพศนี้นะฮะแบบเหรียญแบบนี้เนี่ยถ้าหาได้แบบนะครับ FC ทางภาคเหนือเนี่ยที่ส่งมาขายนี่นะครับ อาจได้เงินสูงถึง 500,000 บาทครับทุกคนครับ ผมต้องไล่เรียงแบบนี้นะครับ ในเรื่องของเหรียญเนี่ยนะฮะเหรียญเนี่ยนะครับจะเป็นนะครับในส่วนของปีพศเนี่ย25 สตางค์ที่มาแรงที่สุดเนี่ยนะครับ จะเป็นในส่วนของปี 51 กับ 52 นะครับ ที่เป็นพระเศียรเล็กแบบนี้นะครับ ถ้าเกิดว่าเป็น 5152 นี่นะครับ ผมซื้อแพงเลย นะครับ ถ้าเป็น 5152 พระเศียรเล็กแบบนี้นะครับ25 สตางค์เนี่ยผมซื้อแพงเลยถ้า 5152 นะครับ แล้วก็ 4442 นะครับ อีก 2 พศนะครับที่มีราคาสูงนั่นเองครับ แต่ในคลิปนี้ครับผมจะพาทุกท่านนะครับ มาดูเหรียญจาก FC ทางบ้านนะฮะเดี๋ยวซูมนิดนึงนะครับ ว่าเป็นเหรียญอะไรนะครับ ขออนุญาตนิดนึงแล้วกันนะครับ กล้องไม่โฟกัสนะฮะ อ่ะในส่วนของเหรียญ25 สตางค์นะครับ ถ้าเกิดว่าใครมีนะครับ ก็ดูก่อนใช้ดีกว่านำไปใช้นะครับ ถ้าเกิดว่านำไปใช้ก็มีมูลค่า 25 สตางค์เท่านั้นเองทำมาขายที่นี่อย่างน้อยๆนี่ก็ 10 บาท 20 บาทมีแน่นอนนะครับ ในส่วนของเหรียญรุ่นนี้นะฮะมาดูครับในส่วนของเหรียญปีพศที่เขาส่งมาครับ นี่ฮะ เป็นปีพศนี้นะครับ ผมบอกไว้เลยว่าเสียดายมากๆเลยนะครับ เสียดายมากๆนะฮะที่เป็นเหรียญ25 สตางค์นะครับ ถ้าเป็น 50 สตางค์นี่ได้ราคาประมาณ 5,000 บาทต่อเหรียญนะครับสวยๆเนี่ยนะฮะอาจจะได้หลายหลายพันหรืออาจเป็นหมื่นนะฮะเพื่อนๆสังเกตดูนะครับในส่วนของเหรียญแบบนี้นะครับ25 สตางค์ปี 30 เนี่ยมีราคานะครับ แต่ถ้าเป็น 50 สตางค์เมื่อไหร่เหรียญนี้ราคาแพงแน่นอนครับ แต่วันนี้นะครับผมไม่ได้เอามาเหรียญเดียวนะที่เพื่อนๆขายได้เนี่ย นะครับต้องบอกว่าเพื่อนๆเก็บไว้เนี่ยเนิ่นนานนะครับ มีหลายเหรียญมากๆเลยครับ ทุกคนครับมีหลายเหรียญมากๆเลยนะครับนี่ฮะลองดูนะฮะนี่ฮะ 100เหรียญเลยนะฮะเป็นร้อยเลยโอ้ยนะฮะเสียดายนะเสียดายนะเสียดายมากๆเลยนะครับเนี่ยฮะ ดันมาเป็น25สตางค์นะครับน่าจะเก็บนะน่าจะเก็บสัก เป็น50สตางค์เนาะ นะฮะปี30นี่ทุกพศเลยนะครับนี่ฮะเป็นร้อยเลยเก็บกันไว้นะฮะเก็บกันไว้เนี่ยนะฮะถ้าใครมีเนี่ย นะครับก็ส่งมาประเมินราคาได้นะครับ25สตางค์ปี30นะครับแต่ถ้าเป็น50สตางค์เมื่อไหร่เนี่ยนะฮะชุดนี้เนี่ย100เหรียญนี่นะครับ100เหรียญของชุดนี้เนี่ยนะครับถ้าเป็น50สตางค์เหรียญใหญ่ๆแบบนี้นะครับทุกคน ถ้าเป็นเหรียญใหญ่ๆแบบนี้นะครับถ้าเป็น50สตางค์เนี่ยนะฮะ100เหรียญเนี่ยอาจได้เงินสูงถึง 500,000 บาทเลยนะครับแล้วก็ยังมีอีกนะครับเพื่อนๆยังมีอีกฮะยังมีเหรียญที่เพื่อนๆส่งมาขายอีกนะครับนี่ฮะ แบบนี้เป็นเหรียญรุ่นเก่าครับทุกคนครับเหรียญรุ่นเก่าแบบนี้นะครับผมก็รับซื้อนะครับแต่เหรียญนี้ดูสภาพเก่ามากเลยเพื่อนๆมีเหรียญอื่นปะปนมาด้วยผมเลยประเมินราคาให้นะครับเนี่ยฮะเป็นเนื้อเงินแบบนี้คนส่วนใหญ่เมื่อสมัยโบราณเนี่ยก็นี่ครับจะชอบทำห่วงเนี่ย ทำห่วงติดไว้แบบนี้ถ้ามีห่วงเนี่ยนะครับราคาจะถูกกว่าที่แบบไม่มีห่วงนะใครที่มีช้างแบบนี้นะครับด้านหลังเป็นแบบนี้นะครับเป็นช่อแบบนี้นะฮะนี่ฮะเป็น3ช่อแบบนี้ส่งมาประเมินราคาได้นะครับเรารับซื้อนะครับเพื่อนๆครับเรารับซื้ออยู่นะครับทุกอย่างขึ้นอยู่กับสภาพนะถ้าสภาพสวยๆก็หลักพันขึ้นนะครับถ้ามีใหม่หน่อยนะฮะคมๆสวยๆเนี่ยหลักพันขึ้นแน่นอนถ้าเป็นแบบนี้นะครับนี่ฮะที่เป็นช้างแบบนี้มีนะฮะมีกงจักรแบบนี้ด้านหลังเป็นแบบนี้เป็นช่ออย่างนี้นะครับนี่นี่นี่ฮะนี่อย่างนี้นะครับเพื่อนๆครับมีแบบนี้นะครับนี่ฮะ1 2 3อย่างนี้เป็นเหมือนมงกุฎอย่างนี้นะครับเรารับซื้อนะครับแล้วก็เหรียญแบบนี้ก็ซื้อเหมือนกันเพื่อนๆส่งมานะครับนี่เหรียญรุ่นเก่าเนี่ยผมต้องบอกว่านะครับเหรียญรุ่นเก่าคนรุ่นเก่าเนี่ย นะฮะจะมีความเชื่ออย่างหนึ่งก็คือเรื่อง ในส่วนของเหรียญนี่นะครับว่ากันว่าเหรียญที่มีพระเจ้าอยู่หัวเนี่ยนะครับอยู่บนเหรียญเนี่ยนะครับจะทำให้แคล้วคลาดปลอดภัยจากภัยอันตรายทั้งปวงนะฮะจึงทำให้หลายคนนะครับรุ่นเก่าๆนี่เอาขอบเงินแบบนี้นะครับมาห่อหุ้มแล้วก็ทำเป็นแบบนี้ห้อยคอนะครับอย่างนี้ครับในส่วนของเหรียญนะฮะพระมหากษัตริย์ไทยมหาวชิราวุธนี่นะฮะสยามินนี่นะครับนี่ครับ ด้านหลังเป็นช้างแบบนี้ครับช้างสามเสียนแบบนี้สยามรัฐนี่นะฮะผมรับซื้อนะครับ1บาทแบบนี้นะครับทุกคนครับผมก็รับซื้อเหมือนกันเลยนะครับถ้าใครมีเนี่ยก็เอามาขายให้ได้เลยนะครับนี่นะครับนี่นะครับแบบนี้นะครับก็ลองนำมาขายได้นะครับส่งภาพประเมินราคาได้เลยนะครับทาง QR code แล้วก็ ID ของเรานะครับยืนยันอีกครั้งหนึ่งนะครับถ้าใครมีนะครับเหรียญ25สตางค์ปี30เนี่ยสามารถนำมาขายให้เราได้นะครับส่งภาพประเมินราคาได้นะครับแต่ถ้าเป็นแบบนี้นะครับทุกคนครับเป็น50สตางค์เหรียญใหญ่ๆแบบนี้ถ้ามีเป็นร้อยแบบนี้ยินดีรับซื้อในราคา 500,000 บาทขึ้นไปเลยนะครับสำหรับ50สตางค์แต่ถ้า25สตางค์เนี่ยต้องบอกว่ายังไม่ได้ซื้อแพงแต่อย่างใดนะครับขอบคุณทุกท่านที่เกียรติติดตามรับชมช่อง Siam Channel ของเรานะครับสำหรับใคร ที่ชื่นชอบคลิปวิดีโอนี้นะครับและก็นะครับเพื่อเป็นการขอบคุณทางทีมงาน Siam Channel และ Siam Channel เองก็ขอความกรุณาเพื่อนๆนะครับกดนะฮะคำว่าขอบคุณใต้คลิปเพื่อมอบเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ลากันไปก่อนนะครับเพื่อนๆเอาไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าขอกราบขอบพระคุณและสวัสดีครับ คลิปจบแล้วอย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะครับ